ภาระหนี้สินปัญหาที่ล้นท้นตัวอยู่วันนี้จะมีใครเข้ามาช่วยฉันบ้างไหม ฉันไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นมาแต่ทำไมฉันต้องเป็นคนจัดการอยู่แค่คนเดียวจะมีใครยื่นมือเข้ามาบ้างไหม ดวงของท่านที่เข้ามาเจอคลิปวันนี้ทำนายด้วยไพ่สิบใบจะเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกบอกว่าปัญหาที่ท่านเจออยู่ในวันนี้นะครับจะมีคนที่อยู่ในวงเครือญาติของท่านเนี่ยเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วย ทุกท่านนะตัวท่านเองนะไม่ใช่คนที่จะมาอาภัพวาสนานะตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่มีทรัพย์วันนี้อาจจะยังเบิกไม่ได้ทุกคนนะมันกำลังมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะถึงแม้ว่าวันนี้ท่านอาจจะยังรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านลงทุนไปทำไมมันไม่ได้ดั่งใจ นะทำไมลงทุนไปก็เหมือนกับว่ามันจะยังไม่เห็นไม่ปีดอกออกผลนะครับเมื่อมีบางอย่างมันกำลังปิดบังๆท่านอยู่สิ่งที่ท่านมองไม่เห็น นะให้ระวังนิดนึงเรื่องของการลงทุนต่างๆนะท่านอย่าไปทำผิดซ้ำซ้อนนะการลงทุนทุกอย่างวันนี้ท่านต้องพิจารณาให้ดีนะทำให้เฉียบคมมากขึ้น เพราะตัวท่านเองก็ถือว่าเป็นคนที่เก่ง และทุกท่านฮะดังว่าจริงๆครับคนในครอบครัว นะเขากำลังยื่นมือเข้ามาช่วยมันจะปลอดมันจะพ้นภายในสิ้นปีนี้ไหม นะโอ้โหทุกท่านนะไพ่ใบสุดท้าย บ่งบอกว่านะสิ่งที่ท่านกำลังหวังเนี่ย มันกำลังจะผ่านพ้นขอให้ทุกคนโชคดีปลดหนี้ปลดสินฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานด้วยครับ